ถึงแม้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็ตามนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่คณะรัฐมนตรีก็ยังคงมีอำนาจในการบริหารประเทศต่อไปโดยนักกฎหมายและนักรัฐศาสตร์เห็นว่าประเทศขณะนี้ยังไม่เป็นสุญญากาศทางการเมืองและมีอำนาจสามารถเดินหน้าจัดการเลือกตั้งได้ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
กลายเป็นข้อถกเถียงในทางกฎหมายขึ้นมาทันที หลังศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องพ้นสภาพนายกรัฐมนตรี จนเกิดคำถามถึงความเป็นไปได้ ว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น จะสะดุดลงหรือไม่ เพราะมีการตีความข้อกฎหมาย ว่าอาจจะไม่สามารถทำได้ ซึ่งในมุมมองของนักวิชาการด้านกฎหมาย อย่างนายธีระสุธีวรางกูล อธิบายข้อกฎหมายว่า แม้ว่าขณะนี้นางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็ไม่ได้ทำให้สภาวะสุญญากาศเกิดขึ้นได้ เพราะมีคณะรัฐมนตรีที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ และเชื่อว่าจะไม่ทำให้การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นต้องสะดุดลง เพราะคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลทำหน้าที่แทน รวมถึงสามารถที่จะเสนอพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งได้
ก็พูดง่ายๆก็คือว่า คนที่มีอำนาจในการรับสนองพระบรมราชโองการพระราชกฤษฎีกากำหนดเพิ่มแก้ไขเพิ่มเติมวันเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อืม
ทีนี้เมื่อนายกรัฐมนตรีไม่อยู่แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามี รองนายกรัฐมนตรีซึ่งสามารถปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ตัวรองนายกรัฐมนตรีนั่นแหละที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยครับที่เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการโปรด
อืม
อ๋อ
เกล้าแต่งตั้ง
ครับ
รับสนองพระบรมราชโองการในการ
ใช่ ครับ
ในพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือก
ประกาศอ่า
ค่ะ
ตั้งใหม่นะฮะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็เป็นระบบปกตินะฮะ
อืม
เออ
อืมครับ
แต่ก็มีคนพย
ก็เรื่องนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายวิธี
อืม
บริหารราชการแผ่นดินอยู่แล้วนะฮะณปี
ครับครับ
อืม
34นะฮะซึ่งกำหนดเรื่องนี้เอาไว้
อืม
นอกจากการเมืองในขณะนี้จะไม่ถือว่าเป็นสุญญากาศทางการเมืองแล้ว ด้านนักวิเคราะห์การเมืองอย่างนายวิโรจน์อาลี เห็นว่าการปกครองประเทศจะไร้ผู้นำในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ เพราะเมื่อมองจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ที่เป็นรองนายกรัฐมนตรียังสามารถปฏิบัติงานรับสนองพระบรมราชโองการได้
ก็ต้องมีครับก็ต้องมีนะฮะ มันเป็นเรื่องปกติมากยิ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะครับและยิ่งถ้าเราอยู่เชื่อว่าเราเชื่อมั่นว่าเราอยู่ในระบอบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ การเป็นสุญญากาศเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ นะฮะยังไงก็ต้องมีคน เข้ามานะครับรับผิดชอบรับไม้ต่อนะครับผมก็คิดว่านี่คือสถานการณ์ที่มีความพยายามนะครับ สร้างสิ่งแวดล้อมบางอย่างขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะให้เกิดสภาวะสูญญากาศขึ้นมาให้ได้นะครับ
ความพยายามที่จะให้บ้านเมืองเกิดสุญญากาศทางการเมืองในขณะนี้ยังคงถือว่าไม่เป็นผลที่ต้องการจะให้เกิดนายกรัฐมนตรีพระราชทานตามที่บางกลุ่มพยายามเสนอเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองก็ถือว่าไม่เป็นผลเพราะนอกจากคณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ นอกจากจะมีอำนาจเต็มแล้ว ก็ยังสามารถดำเนินการจัดการเลือกตั้งต่อไปได้ โดยไม่ติดขัดกับหลักข้อกฎหมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการดับฝันของคนที่ต้องการทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมือง ที่ต้องการให้ประเทศถึงทางตันในระบอบประชาธิปไตย ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus